กราบสวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมช่อง JT Channel นะครับ เราอยู่ในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับ ช่องของผมก็จะมีรีวิวเทคนิคต่างๆ ภายในเกมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมช่อง JT Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบาย กิจกรรมตรุษจีนนะครับเป็นกิจกรรมต้อนรับตรุษจีนนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างก็จะเป็น แพ็กสุ่มไอเทมนะครับ แล้วก็แพ็กสุ่มเพชรนะครับ จะหมุนได้วันที่ 24 25 นะครับ ถ้า login ก็ เราสามารถที่จะสุ่มเพชรกับไอเทมได้เลยนะครับ แล้วก็กิจกรรมนี้ครับที่ผมจะมาอธิบายก็คือ รับพรตรุษจีนนะครับ สังเกตว่ามันจะมีของหลายอย่างเลยนะครับ มีทั้งยานอัพ วงแหวนแล้วก็เป็นกล่องยาจารแล้วก็จะเป็นพวกตั๋วพวก สมุนไพรพวกดอกไม้ต่างๆนะครับที่สำคัญนะครับที่ผมเห็นก็คือ เป็น skin ใต้มู่ไปนะครับตรุษจีนนะครับ ถ้าเกิดว่ากิจที่แล้วใคร ยอดเติมไม่ถึงแล้วไม่ได้ skin นะครับ อันนี้น่าสนใจมาก ซึ่ง ผมก็ยังไม่มีเหมือนกัน ผมตั้งใจว่าผมทำแต้มให้ถึงแล้วผมแลกแน่นอนครับ แล้วก็จะมีเป็น ตั๋วสุ่มครับ ตั๋วสุ่มผมมองว่าไม่คุ้มครับ ใช้ตั้ง 5,000 โกตรุษจีนนะครับ แล้วก็จะเป็น แพ็ค สุ่มวิญญาจารย์นะครับ เลือก นิ่งหลงหลงหรือออสการ์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี2ตัวนี้นะครับ ผมว่า ค่อนข้างคุ้มนะครับ เพราะว่า หลงหลงเปิดค่อนข้างยากครับ เปิดหาได้ยากมาก แต่ออสการ์นี่ 50-50 ครับ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับแพ็คนี้ก็คุ้มเหมือนกันครับ แล้วก็จะเป็นถังห้าวนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีถังห้าวนะครับ ก็สามารถที่จะแลกตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าแลกตัวถังห้าวไปมันใช้ 8,800 โกนะครับ โกที่ทางเกมให้มาก็จะมีแค่ 10,000 นะครับ ก็ มันสำหรับคนที่ไม่มีและอยากได้จริงๆ ผมก็มองว่าคุ้มนะครับ แต่ ถ้าแลกไปคุณอาจจะพลาดพวกตั๋ว พวกไส้กรอก พวก ของอื่นๆที่มันใช้แต้มน้อยในการแลกนะครับซึ่งมันมีหลายอย่างมากเลย เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย ให้ฟังนะครับว่ากิจนี้ แลกยังไงก็คือ ต้องสะสมพรตรุษจีนนะครับ ไอเทม บางอย่างในร้านค้าตรุษจีนจะซื้อได้เมื่อ ผู้เล่นมีพรตรุษจีนถึงจำนวนครั้งที่กำหนดนะครับพรตรุษจีนได้รับหลังเคลียร์ quest รายวันนะครับภายใน7วันหลังรับโก เคลียร์ quest รายวันอีกก็จะได้รับพรตรุษจีนเพิ่มนะครับก็ เคลียร์ quest รายวันผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถทำ quest รายวันได้7วันแล้วสะสมพรแล้วหลังจาก7วันไปแล้วเป็นวันที่8 quest รายวันอาจจะไม่ได้ หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ มันจะมีแพ็คให้เติมเงินนะครับซึ่งผมก็เติมไปแล้วนะครับเป็นแพ็ค19 บาท เดี๋ยวผม หาก่อนว่าผมเติมแพ็คไหนไปนี่ครับแพ็ค19 บาทมันก็จะได้พรแค่5เองนะครับแล้วก็จะได้เพชรตั๋วต่างๆนะครับ ส่วนแพ็คอื่นก็ อันนี้ได้10นะครับ แล้วก็ตามราคาเลยครับยิ่งราคาสูงก็ พรตรุษจีนก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะครับ สำหรับคนที่มีเงินก็ผมมองว่า ไม่น่าเติมดีกว่าครับผมมองว่าทำ quest รายวัน แล้วเอาไปปลดของเอาดีกว่าเพราะว่าของมันก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับถ้าคนที่ มีทุนเยอะ มันจะมีพวกตั๋วพวกอะไรเงี้ยคือ คุณสามารถหาได้อยู่แล้วแต่สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ นี่เลยครับ ทำ quest รายวันครับซึ่งวันนี้ผมทำ quest รายวันไปทั้งหมดแล้วก็จะรวมเปิดตู้กาชาไปสองครั้งด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้แต้มพรเท่าไหร่นะครับ ก็ดูตรงนี้ได้เลย ทำ quest รายวัน1วันก็จะได้ประมาณ250หรือ240เนี่ยแหละครับเพราะว่า มันจะไปมีกิจของ ที่ลง ต่อสู้วิญญาจารย์นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีทุกวันอยู่แล้ว อันนี้ครับอ๋อได้6โอเคก็จะได้ประมาณ250อะครับรวมเปิดตู้กาชาสองครั้งด้วย250คูณ7ก็จะได้ประมาณ 1,400 1,750ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตรงเนี้ยจะ อยู่ได้7วันหรือเปล่า หรือว่าทำได้ทั้งเดือนเลย เพราะว่ากิจนี้มีเวลาให้27วันนะครับ ถ้าเกิดว่าลง quest รายวันได้ ถึง27วันเลย ก็มองว่ามันน่าจะเปิดหมดเลยนะครับ เพราะว่า250นี่คูณ10ก็2,500แล้วครับ แล้วก็คูณ20วันก็จะเป็น5,000โอ้โหถ้างั้นไม่ต้องเติมเลยครับ ก็คือสามารถแลกได้หมดทุกอย่างในร้านค้านี้เลยครับ ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปกดแลกนะครับ รอให้มันเปิด ครบให้หมดก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่า จะแลกอะไรนะครับ ก็ กิจกรรมก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง แพ็กสุ่มเพชรก่อนนะครับ ทางเกมเขาให้มา5ช่อง น่าจะมีโอกาสได้เพชรถึงหลักหมื่นนะครับ แต่ผมมองว่าโอกาสน้อยมาก ซึ่ง ไม่น่าจะดวงดีขนาดนั้น ขอเป็นหลักพัน ก็พอแล้วครับ ถือว่าโอเคแล้วครับ อย่าได้หลักร้อยหลักสิบเลย โอเค ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ วันที่24ขอให้หมุนเพชรได้เป็นหมื่นเลยนะครับ แล้วก็แพ็กสุ่มไอเทมก็ขอให้ได้ตั๋วเยอะๆเลยนะครับ กิจกรรมก็จะมีประมาณนี้ครับถ้าใครสงสัยก็คอมเมนต์ ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม มาตอบเองครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ